ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement หรือ พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ นายถนอมหลุมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดร้อย คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสอง คน โดยมีนายถนอมหลุมทอง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สอง คน คือ หนึ่ง ดอกเตอร์สุภัสสรวงคำ สอง นางสาวดัสรีคองยุทธ การบริหารงานของนายถนอมหลุมทอง มีการกระจายงานทั้ง สี่ ฝ่าย ให้บุคลากรในสถานศึกษาได้รับผิดชอบ แบ่งสายชั้นออกเป็น หก สายชั้น และมีหัวหน้าสายชั้นทำหน้าที่ประสานงานกับฝ่ายบริหารเพื่อให้งานดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุผลตามจุดมุ่งหมายหลักสูตรสถานศึกษา ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ และผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ มีดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตอนที่หนึ่ง การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม มีการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา หก มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สอง มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สาม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สอง มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สอง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา อาทิเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษา เป็นต้น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอง มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการบริหารจัดการของนายถนอมหลุมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม นายถนอมหลุมทองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม โดยใช้โมเดล เค ซี ดับเบิลยู เอส ซี โมเดล มีขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง เอ การวางแผน สอง ดี การนำกระบวนการไปปฏิบัติงาน สาม แอล การเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน สี่ ไอ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาระบบงาน ด้านปริมาณ นักเรียนโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม ร้อยละเก้าสิบ จบการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ เพิ่มขึ้นร้อยละสาม